สวัสดีครับผม สวัสดีเด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ กินกาแฟนำกันครับยามเช้าครับผม เพิ่งชงแล้วเมื่อกี้นี้ครับผม หลังจากตรวจพื้นที่ตี 5แล้วครับผม ผมก็มาชงกาแฟเขียนรายงานต่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันที่หยังครับ วันที่ 3บ่พี่น้อง ที่ 3 มกราคมเนาะครับเนาะ 67 พาแนวเวอร์ เข้าปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ เข้าปีใหม่แล้วมันก็เนาะพี่น้องเนาะ อิหยังเราก็เริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับเนาะ สิ่งใดบ่ดีเราก็อันนี้ไป เราก็ปรับตัวใหม่แล้วล่ะพี่น้อง อันนี้ใหม่ครับ ปรับอันนี้ใหม่ ความคิดอิหยังก็เปลี่ยนแปลงใหม่ล่ะครับ สิ่งใดบ่ดี สิ่งคันเราเคยใจร้อน เราก็อันเนี้ยครับ เราก็สิใจเย็นๆลงล่ะครับ คิดใหม่
น้ำเหลือบ่
ฮะ
น้ำเหลือบ่
น้ำบ่ เหลือหลายอยู่ คนเฮามันก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอล่ะครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน เริ่มต้นใหม่ แก้ไขใหม่ครับ สิ่งใดบ่ดีสำหรับตัวเรา เราก็ทิ้งไป เราก็เอาแต่สิ่งดีๆครับ คิดใหม่ทำใหม่ได้ คนเราดีกว่าเราบ่เริ่มต้นใหม่ครับผม เราเริ่มต้นใหม่ เราบ่สายดอกครับผม ขอแต่เราต้องการเริ่มต้นบ่ อันสิ่งใดที่มันบ่ดี เราก็ถิ่มไปครับ สิ่งใดที่มันดี เราก็เฮ็ดเอาล่ะครับ เฮ็ดเอาใหม่ได้ครับ สร้างเอาใหม่ได้ เด้อพี่น้องเด้อ ปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขอยู่ดีมีแฮง สิ่งใดให้สมความปรารถนาสิ่งนั้นล่ะครับผม ทั้งกายวาจาและใจ ขอให้มีความสุขกันนะครับ สำหรับตัวผมนำ ท่านผู้ชมนำครับ FC นำซุผู้ซุคน ผมก็เข้ามาเฮ็ดใหม่แล้วครับ จั่งใดก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อครับเด้อ พี่น้องชาวยูทูบซุผู้ซุคนครับ คลิปก็บ่ทันได้มีคลิปดีๆลงไปดอกครับ ถ้ามีโอกาส ผมได้มีโอกาสมีคลิปดีๆ ผมก็จะลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำล่ะครับ ได้ชมนำ คอนเทนต์นำครับ จั่งใดก็ฝากเบิ่งคลิปนำแหน่เด้อครับเด้อ เพิ่นว่าให้ลง 8 ถึง 10 นาที ผมก็หาคลิปลงนี่ล่ะครับพี่น้อง บ่มีคลิปจะลงครับ เลยลงไว้ครับ คลิปแบบใดก็ ผมจั่งใดผมก็ขอลงอยู่เนาะก่อนนะครับ เอาตัว เอาน้ำร้อนเลยเด้อครับเด้อผม เฮ็ดถิ้มไว้ล่ะครับผม ผมก็ว่าจะหัวเฮ็ดถิ้มไว้ คันคลิปเราดี พี่น้องก็คงสิกดติดตามให้อยู่ดอกครับ แล้วแต่คลิปเราคือว่าล่ะครับผม ผมก็บ่ได้เฮ็ดไปครับ ห่ามันได้เฮ็ดเสริมไปนำครับ ผมก็ว่าจะเฮ็ดเสริมเฮ็ดหยังไปนำล่ะครับผม เฮ็ดถิ้มๆไว้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ห่ามันมีรายได้เกิดขึ้นมาดีกว่าเราอยู่ซื่อ มีคลิปหยังก็ลงไป เราก็บ่ได้หวังหยังมันหลายดอกครับ 3 ปี 4 ปีหรือ 5 ปีมันได้ก็จั่งเอาครับผม ก็บ่แน่บ่นอน ได้เดือนละพันสองพันมันก็เป็นเงินคือกันล่ะครับ มันก็พอได้หาใช้จ่ายในบั้นปลายของชีวิตนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจั่งซี้ล่ะครับ เลยเฮ็ดไว้ เพื่อบั้นปลายของชีวิตแต่เรา ตั้งแนวผู้เฒ่าเขาก็ยังกินเงินไอ้อันนั้นอยู่ครับ ผู้เฒ่าเขาก็ยังกินเงินผู้เฒ่าเดือนละ 700 800อยู่ครับ เราได้ส่ำนี้ส่ำใดเราก็พอใจดอกครับกับสิ่งที่เราอันนี้ได้นะครับผม ไผก็อยากได้เงินหลายล่ะครับ แต่ว่าเราได้ส่ำใด คันเรามีเงินเดือนได้กินส่ำนั้น ผมก็ยังว่าดีแล้วครับผม ดีกว่าเราบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้อิหยังอะนะครับ รายได้เล็กๆน้อยๆมันก็ยังว่าเพิ่มเติมกันไปเลี้ยงตัวเองได้ จั่งใดก็ขอให้เลี้ยงตัวเอง มันเฒ่ามันแก่ได้นะครับผม ผมบ่ได้หวังหยังอ้างดอกครับผม ยังไงผมก็ขอฝากคลิปนี้เด้อครับเด้อ ที่รับชมครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ